สวัสดีครับพี่อ้าว
อ้าวอ้าว
เฮ้ย
ไม่มีคนน่ะ
เฮ้ย
อุ้ย
อ้าวแล้วคนขับรถขับพาใครมาเนี่ย
อ้าว
น้องน้องน้อง
ครับผม
น้องพี่เขาไม่มาน้อง
อ๋อ
เดี๋ยวนี้ผมจ้างตัวเองครับ ที่นี่ชื่อซิกาแคทครับ
โอ้ยเป็น boutique hotel
ครับเจ้าของโรงแรมอยู่ข้างในครับมันชื่อเจ้าซิก้า
แต่พี่โน่เลี้ยงหมาด้วยนะ
เออมีหมาด้วยของแมวเนี่ยอยู่โรงแรมแล้วหมาอยู่อะไรคะ
แล้ว
หมาอยู่บ้านครับ
ตัวพี่อยู่ไหนคะ
ตัวพี่อยู่บ้านหมาครับอยู่ในกรง
อยู่นอกบ้าน เห็นบอกซิก้ามีชื่อภาษาจีนด้วย
คืออะไร
หวังปี้เจ้าใช่ไหมครับ เอาจริงๆถามพี่โน่ดิ
เลี้ยวเฉียวหัว ครับผม
เหรอคือเขาคึกมากฮะ
โอ๊ย